ตึงตึงตึง เฮ้ย เข้าไหมเนี่ย เออพอไม่ damage อ่ะ กลับมาหน่อยดิ อ้าวที่ถ่ายว่าว เออเขาเพิงมาแล้ว ตายมึงอะ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกเตอร์วันนี้อยู่กับMUN88ในค่าย PG Yeah มา ขอทุนมา8,000เด้อ แล้วเดี๋ยวผมเป็ดแล้ว40ก่อนวันนี้เล่นแคนดี้อยู่แคนอะไรว่าแคนดี้บัสไป ของ PG เลย ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะเกมเนี้ย อ๋อมันแตกแล้วมันจะลงมา อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วไอ้ที่มันเกมแคนดี้เลยอะ แคนดี้ในพวก มือถืออะ มันลม4อันมันก็จะเป็นระเบิดนี่หว่า เจ๋งเจ๋ง ผมเพิ่มเบ็ดเลย หน่วงอะแสดงว่าแม่งมีคนเล่นน่ะ คนเล่นอยู่คนเล่นเยอะด้วย น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ยระเบิดไหม บุ้ม อ้าว <laughs> ยังลงมาเฉยเลย อ๋อมันคูณมันเรื่อยๆ สวย ขุดไปทีเดียวเร็วได้มา200เลย แรม หมายแก้ว ยาวไปลูก ได้อยู่นะเกมนี้ได้อยู่นะ800แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย จะเกลือไม่ได้นะ โอ้โห 700มาต่อ โอเค จะเล่นรวดเร็วเลย สวย จรวด สวย เอาเข้าโคตรง่ายเลยอ่ะ อะไรของมันวะ โอ้โห โอ้โหของฟรี โอ้โหท่านผู้ชม เข้าง่ายจัด แล้วก็ไปแบบง่ายๆ มาดูไปแบบง่ายๆมาง่ายไปง่าย ระเบิด โอเค700ไม่เกลือไม่เกลือ700อุ้ยระเบิด บุก สวย เยี่ยม อุ้ย มันเอาระเบิดรวมกันจรวดได้เหรอวะ เออ โคตรแรงอ่ะ300ผมเพิ่มเบ็ดดีกว่าวะ เกมแม่งมันเลยวะ เอา สิ กดไปทีเดียวเองนะ200เนี่ย เอาแมงหมาไม่หยุดเลยเอา เดี๋ยวตาละ100พอท่านผู้ชม ไป อุ้ย ต้องเข้าฟิลิปปินส์อย่างเดียวมันคูณด้วยไง อืม โอ้ เอาแน่เยี่ยม แม่งได้แต่จรวดไอ้ฉันมันไม่ได้ระเบิดสักทีวะ โอเคไปดีกว่าท่านผู้ชมเจอกันเกมใหม่ปะ โอเคมาเราต่อเกมไอ้นี่กันเมโลซ่า เคยเล่นเบ็ดน้อยมั้งแตกเป็นเท่าไหร่500กว่าบาทต่ำสุดเลยอะแบบแตกหนักๆเลยนะ จำไม่ผิดอะนะมันนานละ โอ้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  โอ้ดาบมันทำอะไรวะ ไปเร็ว เอาความเร็ว ไม่ค่อยมาเลยวะเมโลซ่า หลอดมาน้ำหมดอีกแล้ว โอ้ยหูยสวย โอ้โห รู้มึงจงใจล็อกเมื่อกี้นะ โอ้โห หกไป75มาอยู่ เอาสิ ขออีก2 เม็ดอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่ง สวยดิ เข้าไปจะเป็นละ มาอีดอก เบ็ด45มามึงมา โอ๊ยเฮีย ถ้าไม่เกลือเลยนะ ถ้าเราฟันตลอดยังไงก็ได้ เนี่ยยังไงก็ได้ โอ้ยแต่ไม่ตีเบาอย่างวะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเกลือวะตอนเนี้ย ตึงตึงตึงปาก ผมว่าเกลือ เนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยเดือน500อ๋อมันมี damage บอกอยู่ ตึงตึงตึง เฮ้ย เข้าไหมเนี่ย เออขอไม่ damage อะ damage เท่าไหร่วะ เรียบร้อยเหี้ยเกือบตาย <laughs> เกือบตายเหี้ย เหลือหนึ่งทีเองเมื่อกี้เนี่ย โอ้ได้แค่6อ่ะก็ยังดีวะ คูณ9มาหน่อยนะ สมใจปาก เรียบร้อยมา อะไรก็ได้ตอนเนี้ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะไอ้สัตว์อย่าน่วงดิ อ๋อ ว้าย2โอ้3คิดว่า7น้อยมากท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โหแม่งเลย9ขอหนักๆหน่อยดิ9ตัว โอ้โห ขอ9ตัวหน่อย1,500ไปต่อ เฮ้ยแจมาแจมา ตอนนี้ดิ สวย ไฟ กลับมาเท่าทุนแล้ว สุดยอด จะล่ามึงอีกรอบ ฮ่า ได้ไหมเออได้ โอ้โหดาบอันไหนแพงกว่า เฮ้ย อันนี้ โอ้มานายแก อีกอันแม่งเพชร ไอ้เหี้ย เริ่มเข้ายากแล้วท่านผู้ชม โป๊ะเพชรสวย สองวง แล้วอีเมลูซ่าไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เบ็ดเลย75ป่ะ ขอแบบแน่นๆเลยอ่ะ เออหยอก จัดไป มาแล้วก็หมดไป ไวมันก็หอก โอ้โหโอ้โห ผมว่ามันล็อกแล้วล่ะมันคงไม่แตกให้แล้วล่ะ วายก็เข้ายากมาก เอาไปดิ เออ ตีหน้ามึงอ่ะ ไป อุ้ย หมดอีกแล้วเพชร อันนี้เพชร โอ้ยมานา อะไรวะเนี่ย800เฉย เริ่มเข้ายากแล้วท่านชม อันนี้เนี่ยเข้ามือดิ สวย เอา ไอ้เหี้ย มันพยายาม มา75 บาท อย่าว่าวนะลูก อย่าว่าวนะลูก เรียบร้อยหนึ่งที พอได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเกลืออีกแล้วท่านผู้ชม มันไม่ได้ดาบไม่ได้อะไรเลยอะ หมวก เอาดิตีหน้ามาทีนึง ดาบมาเลยดิ โล่บึกบึก ได้ครบเพลิง เพราะยังไงก็ชนะ อ้าวชิบหายว่าว เขาเพิงมาแล้ว ตายมึงอะ โอ้โหเหลือหนึ่งทีผมว่าเกลือว่ะ ได้6 ที โอ้โหจบแล้วน่ะ9มา2ไอเวน มาแล้วมาแล้ว9หน่อยเว้ย1 2 3 4 5 6 7 8จบนี้ผมเลิกละ พอละ กำไรเท่าไหร่วะ 2,000 พอ เหนื่อย โหมึงมา2เอง โอ้ยวายมาเลย มึงล็อกอ่ะ โอ้เมื่อกี้ตามทุนคืนนะ โอเคกำไร 2,000 เท่าไหร่ ผมมา 5,000 2,200 โอเคเลิกดีกว่า โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกันครับอย่าลืมกลุ่มนำเล่นอยู่ใต้คลิปเลยกดเข้าไปได้เลย เดี๋ยวมีคนรอรับอยู่ ไปเจอกัน